ไหนอันนี้คืออะไรเนี่ยมันตัวปั๊มด้วยเนาะใช่ไหม
มันปั๊มตรง
ตัวปั๊มหมอปั๊มเป็นตัวม้าโพนี่เหรอ
ใช่
โอ้มาเดี๋ยวแกะกันเดี๋ยวป้าแกะให้
มันต้องมีลายอ่ะที่มัน เดี๋ยวจะเอาเป็นดาวเดี๋ยวจะเอาแบบนี้
เนี่ยเป็นลายๆอย่างงี้ไงลายๆเต็มเลยเนี่ยนี่เป็นรูปดาวรูปอะไรด้วยเห็นไหม
หนูอยากเอาเป็นรูปดาวลงก้นอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว จ้ะเดี๋ยวป้าแกะให้เนาะ มา ไหนเอานี่ก่อนเหรอนี่ลายอะไรดูนี่ลายอะไรเนี่ย ลายเป็นลายปะเอาไหนแปะตรงไหนติดตรงไหนดี จิ้มเลย จิ้มเอ้ยน่ะ <laughs> จิ้มไปเยอะสิหลายๆอันสิเออเอาเปลี่ยนสีบ้างไหม ปิดฝาก่อนปิดฝาก่อน ปิดฝาเปลี่ยนสีมั่ง
อย่าเปลี่ยน
เอาสีอะไรดี เอาวางก่อนวางข้างนอกก็ได้
สีนี้
สีส้มสีส้มลายอะไรเนี่ยดูฝาก่อน ดูฝาสิดูตรงฝามันนะดูตรงฝามีรูปบอกนะ ไหนดูสิลายอะไร ลายหยักๆเหมือนกันเลยอ๋ออันนี้เป็นลายขีดใช่ไหม อ่ะลายหยักๆไหนปั๊มสิเอาตรงไหนตรงเข่าไหมตรงเข่าไหม
ไม่อยากลง้ทางเกลือต่อ
อาว อย่างนั้นเหรอ
ใช่
เอาตรงปากตรงปากด้วยอือไป <laughs>
มันจะผสมสีกันไหม
ผสมสีแล้วไม่ได้ผสมสีไม่ได้เอาปิดฝาเปลี่ยนอันมั่ง
เดี๋ยวมาเลอะเทอะ
ใช่เดี๋ยวเลอะเทอะเลยไม่สวยเลย
ไม่สวย
ไหนอันนี้รูปอะไรรูปดาวเหรอ ดาวตรงไหนดี
ตรง
ถือดีๆก่อนเดี๋ยวตรงไหนดี
ใช่
ตรงเข่าไหมตรงเข่าไหม ตรงเข่าอ่ะตรงเข่า แปะไหนดูดิไหนดูสิ นี่โอ้โหดาวสวยจังเลย สวยไหมคะ ชอบไหมเนี่ย
ชอบไว้
เลยแล้ว อ่ะตรงไหนอีกอ่ะปิดฝาก่อนอ่ะอันสีแดงบ้างสิ
ฝาอยู่ในนี้เลย
อ่ะปิดไว้
ใจ
สีแดงมั่งสีแดงเป็นรูปอะไรนะ ไอ้รูปเป็นขีดๆอีกแล้วอะขีดโค้งๆอันเนี้ย
ขีด
ใช่ไหมขีดโค้งๆเอาตรงไหนดีตรงขาไหมตรงขาดีกว่า
โค้งอะไร
ตรงขาเอาสิ อือ อือ ปั๊มแค่เนี้ย โอ้ปั๊มเลยแล้วลูก เอาหางด้วยเหรอ หางก็ปั๊มสีนี้เหรอ มีอะไรอีกไหนอีกปั๊มเปลี่ยนสีมั้งสิ ปั๊มสีเดียวหมดเลยไอ้ตกแล้ว ปิดฝาก่อน ปิดฝาก่อนสิเปลี่ยนสีบ้างสิ
ไม่เปลี่ยนสีโอ้ยเอาเลย
เลอะเทอะมือนะระวังจับมือล้างไม่ออกนะลูก
ล้างไม่ออก
เปื้อนหมึกก็ล้างไม่ออกสิเอารูปดาวอีกแล้วเหรอ อ๋อเป็นดาว
เขามีอันนี้ติดด้วยอ่ะ
ติดบัวดอกไม้ดอกไม้ก็เป็นดาวเหรอ ไม่เอาสีม่วงสีม่วงไม่ค่อยมีเลย ไม่แปะสีม่วงบ้างเหรอ
เนี่ยมันไม่เลอะมือด้วยอ่ะ
อืม
มัมมัมอ่ะ
ใช่
ถ้าเอามือไปแหย่ไปแล้วมันจะติดเลอะเทอะ
ใช่ มันจะเลอะเทอะเลย มา เปลี่ยนสีอีกแล้ว ฝาอยู่ไหนปิดฝาก่อน เอาสีอะไรสีส้ม สีส้มก็มีนะเนี่ยไม่เอาสีม่วงบ้างแล้วลูก สีม่วงไม่ค่อยจะมีเลยเนี่ย โอ้ย เหยียบเข้ามา อืม อืมอืมอืม
ทำไมทำ
อืม
นะ
อืม อืมสีม่วงมา
พอแล้ว
ปิดฝาก่อนสิ ปิดฝาสิ
พอแล้ว
พอแล้วเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
เสร็จแล้วไหนดูผลงานก่อน ว้าว ว้าวไหม
ว้าว
<laughs> ว้าวว้ายใครทำมันเนี่ยสวยตรงไหนเนี่ย
หนูทำด้วย
สวยแล้วเหรอ
ใช่ใช่
สวยแล้ว อ่ะ bye bye ก่อนแค่นี้ก่อน bye bye ก่อน
บายบา ย
bye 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 มือด้วย bye bye นี่อันนี้คืออะไรเนี่ยเป็นระบายสี
ใช่
ระบายสีม้าโพนี่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าแกะให้เนาะ
สีเหลือง
เดี๋ยวป๊าแกะให้อ้าย มาอันนี้เป็นสีน้ำสวยไหม
สวย
ไม่เอาเข้าปากลูก ไม่ได้ไม่ได้ อันไหนเราเอาตรงไหนสีอะไรบ้างบอกป๊าก่อน อันไหนสีอะไรบ้างเนี่ยเอาไหนทาสีตรงไหนบ้างบอกก่อนสิ ม้าโพนี่เนี่ย
สีแดง
สีแดงทาตรงไหน
มาตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงตัวเลยเหรอ
ใช่
อ่ะจิ้มสีแดงเลย จิ้มทีน้อยไม่ต้องจิ้มเยอะ อ่ะลองจิ้มลองทาก่อนลองทาที่ทาตรงไหน อ๋ออันอย่างนี้จิ้มใหม่จิ้มใหม่จิ้มใหม่หมดแล้ว ทาใหม่ทาใหม่ โอ้
สีมันเข้มขึ้นมาเลยเหรอ
อืมใช่ อ่ะจิ้มใหม่จิ้มใหม่หมดแล้วจิ้มใหม่ สวยไหมเนี่ย ชอบไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวซื้อมาให้ใหม่เนาะ วันนี้เล่นหมดเลยของเล่น
ป๊าป๊าต้องซื้อของผู้ชายสิ
ไม่ทายทำไมป๊าไม่เล่นหรอกให้หนูเล่นคนเดียวนี่แหละ
ซื้อของ ซื้อใหม่เหรอหนูอยากเอาเป็นรถบัสบัสอ่ะ
อืม บัสบัสมีด้วยเหรอ
หนูอยากเอาเป็นลาคิตตี้ด้วยได้ไหม
อืม ไม่รู้มันมีหรือเปล่าอะไรลายคิตตี้อ่ะ
ไม่มีก็เอาเป็นดาวกัน
เหรอ โอ้ ม้าโพนี่ทำไมสีแดงเลยฮะ
เอฟ อ้าวหนูลืมอ่ะ
อุ้ยหกแล้ว
แอปเปิ้ลกับสตรอเบอรี่ต้องสีแดงนี่
หกแล้วอาเช็ดทาดี ทาดีทาดีทาดี
หนูลืมอ่ะ
เดี๋ยวปลาเช็ดให้ก่อนมันเปื้อนแล้วนะ เอามาต่อเอาสีแดงต่อเหรอ เวลาจิ้มจิ้มทีน้อยๆลูกถ้าจิ้มเยอะปุ๊บมันจะหกเลอะเทอะไง เอาสีแดงอย่างเดียวเลยเหรอดาวก็สีแดงเหรอ
ใช่
มันมีตั้งหลายสีอะลูก
หนูอยากเอาไปเรนโบว์อ่ะ
ไม่เรนโบว์ทำไงอะ
เอาไปใส่
เวลาจะเปลี่ยนสีต้องเช็ดก่อนนะเดี๋ยวปาเช็ดให้ก่อนนะเปลี่ยนสียัง อืมอืม เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน่ะต้องเช็ดก่อน เอาใหม่จุ่มใหม่ เราจะเปลี่ยนสีต้องเช็ดพู่กันก่อนไม่งั้นมันจะเลอะเทอะ ทาตรงไหนเอาตรงนั้นเหรอทาเลย
ผสมสี
ผสมสีไม่ได้นะเอาใหม่จุ่มใหม่จุ่มใหม่
มันจะผสมสีไหมอ่ะ จะผสมสีไหม
ก็อย่าให้มันโดนสีแดงสิลูก ทาไกลๆกันก่อนทาไกลกันก่อนจุ่มใหม่จุ่มใหม่จุ่มไปเยอะ มา ทาเลย เห็นไหมได้แล้วน่ะ ได้สีเหลืองแล้วน่ะ นี่ไงทา ดาวก็สีเหลือง ทาไปถึงตรงขาด้วยสิลูก แล้วผมม้าสีอะไรอะผมม้าโพนี่เนี่ย
เอาสีนี้อ่ะ
ไหนสีอะไรสีอะไร สีเหลืองเนี่ยเหรอ มาเช็ดก่อน เปลี่ยนสีไหม
เปลี่ยน
เอาสีอะไร สีฟ้า <laughs> ไม่สีม่วง ทาอะไรสีม่วงทาอะไรเอ้ยสีฟ้าทาอะไร
ฟ้าทาผม
โอ้ทาผมมาใส่เลย เฮ้ยสีฟ้าสีเข้มจังเลย เนาะ
อันนี้ไม่ใช่สีฟ้านะมันสีน้ำเงิน
อ๋อสีน้ำเงินเหรอ
ป๊าป๊าพูดผิดกว่านี้แน่
อ๋อฟ้าพูดผิด อ๋อนี่สีน้ำเงินบลูใช่ไหม
ใช่
อันนี้อะไร
สีเขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษอะไร
Green
กรีนสีฟ้า
Blue
บลูอันนี้สีเหลืองอะไร
Yellow
สีแดง
White
ไอ้
<laughs>
ไม่ใช่สิไว้สีขาวสิ เอาดีๆ
Blue
ไม่ใช่
<laughs>
อาทาสีดีๆก่อนเดี๋ยวใกล้เสร็จละ
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนสี
เอาเปลี่ยนสีอาทานี้นะ เดี๋ยวก่อนสิ เอาไป ไม่เป็นไรปล่อยมันเดี๋ยวมือเปื้อนอย่าไปจับ เลอะหมดแล้ว เอาสีอะไรสีเขียว
เขียว
ผมเรนโบว์เหรอ โดนข้างนอกหมดแล้วน่ะ ไม่เช็ดไม่ได้ลูกเช็ดไม่ได้ ไม่เป็นไรทาใหม่ทาได้ทาได้ทาเลย ค่อยๆช้าๆเลยลูกหนูทำเร็วเกินน่ะ โอเค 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 เลอะข้างนอกหมดแล้ว อะไรกันเนี่ยพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ทิชชู่ก่อน
ห้ามกินฉี
มา กินไม่ได้หรอกสีกินได้ที่ไหนหรอ
หนูบอกว่าห้ามกินฉี
เออ
ไร
อ่ะเอาสีแดงอีกแล้ว สีแดงทาตรงไหน ตรงเท้าเหรอเท้าไม่มีสีใช่ไหม เท้ากับขา แล้วหางสีอะไรเดียหางอะฮะ ยังทาไม่ดีเลยนะ
ไหน
เท้าเอาเท้าก่อนเท้าก่อน
ห้ามเอามือไปจุ่ม
มือจุ่มจะเปื้อนมือนะมือป๊าเปื้อนแล้วเห็นไหมเนี่ย
จะต้องสา
หนูทำป๊ามือเปื้อนแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่า
อ่ะเช็ดก่อน เปลี่ยนสีอีกอะ เอาสีอะไร
เอาสี
สีฟ้าอีกอะ สีฟ้าทาเลย ทาเลยขา ม้าอะไรขาสีฟ้าน่ะ เอ้าเช็ดอีกแล้วเหรอ เอาเปลี่ยนสีอะไรอีกสีเหลืองอีกแล้ว เนี่ยขาข้างนี้ไม่มีสีเลยเนี่ย
ผิดอ่ะ
ไม่เป็นไร โอเค เปลี่ยนสีอีกแล้ว เช็ด ดึงเบาๆแล้วเดี๋ยวมันพัง
ไม่เอา
สีแดงอีกแล้วเปลี่ยนสีเขียวบ้างสิหางสีเขียวดีไหม
ไม่ดี
หางสีฟ้าดีไหม
ไม่ดี ดูแค่เอาหัว
หางสีฟ้า เท้าด้วยสิเท้าด้วยเท้าด้วย
เพราะมันต้องเปลี่ยนสีด้วย
อีกแกเปลี่ยนอีกแกอะไรอ่ะ เปลี่ยนบ่อยจังเลย
เปลี่ยนสีเขียวอีก
เท้าสีเขียวเหรอ
ก็เลย
โอเค โอเคไปโดนข้างนอกเลยลูกทาข้างนอกทำไมอ่ะเพื่อนแล้วเธอสิ <coughs> พอแล้ว เอาสีอะไร
หางอ่ะหนูไม่รู้อ่ะ
หางสีอะไรล่ะ หางสีอะไรก็ได้ลองทาดู
ไม่เอา
ป๊าว่าสีเขียวตรงผมสีอะไรดี ตรงผมกับเขาสีอะไรดี
ไม่รู้ ว่ามันจะโตไหมอ่ะ
เช็ดความสะอาดให้เร็วๆสิ
เอาไหนอ่ะ
เร็วสิ
สีอันไหนเลยอ่ะ
หางสีแดงไหม สีเหลือง สีฟ้า สีเขียวอ้าวมันก็ไม่ต้องทาหมดแล้วเนี่ยมีแค่สีสีเอง <laughs> มีสีแค่นี้ก็ทาแค่นี้ไงลูก
หนูอยากเอาสี หนูอยากเอาสีม่วงอะหาง
ไม่มีอ่ะ มันไม่มีอะสิ
สีม่วงปั๊มไหม
ปั๊มใช้ไม่ได้ ปั๊มใช้ไม่ได้หรอก
สีเหลืองก็ได้
สีเหลืองก็ได้อ่ะทาเข้าไป
ว่าอยาก หนูจุ่มผิดอีก
จุ่มผิดอีกแล้ว อะไร จุ่มผิดอีกแล้ว
เอ้ย
ไม่เอาไม่จุ่มผิดสิจุ่มผิดมันก็ผสมสีมั่วเลย
หนูจุ่มผิดอีกแล้วอ่ะ
โอเค เช็ด ชึบดึงเบาๆสิลูกเดี๋ยวมันขาดค่ะ ต่อไปเหลือเขากับผมเนี่ย
หนูอยากเอาผมสีเป็นโบว์อะ
ใช่ไหม เรนโบว์ยังไงได้อะ มันเล็กอะลูกมันทำเรนโบว์ไม่ได้หรอก
เอาสีแดงกับสีเหลืองกับสีฟ้ากับสีเขียว
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ผสมไม่ได้
มันมีเล็กเหรอ
เออมันเล็กเกินน่ะผสมไม่ได้หรอก
ถ้ามันใหญ่โตอะ
ในตัวก็ได้นี่มันอันเล็กนิดเดียวเอง ไหนได้ยังไง โอ้ยผมสีเขียวแล้ว ผมสีเขียวแล้ว
เธอไม่มีผมยูนิคอร์นสีเขียวหรอก
แล้วเข่ามันละสีอะไรดี
สีส้ม
ไม่มี
สีฟ้า
สีฟ้าก็ได้อ๋อ โอเคสีเขียวเสร็จแล้วเอาเช็ดก่อน
สีม่วง
ไม่มี สีฟ้าก็ดีกว่าไป
สีขาว
ก็ต้องไม่ต้องทาสีสิใช่ไหมสีขาว
ไม่เอาไม่สวย
ไม่สวยก็เอาสีเลยทาสิลูก
โอ๊ย
สีบลูก็ได้นะบลูดีกว่า
อุ้ยมันตรงผมว่าของหนูกลายเป็นสีน้ำเงินไปแล้วเหรอ
ไม่โดนหรอก เฮ้ยสีอะไรสีบลูเหรออ้าว อ๋อเปลี่ยนสีเรนโบว์เหรอลูก
ใช่
อ๋อเอาต่อไปสีอะไรสีแดงไหม สีแดง ค่อยๆจิ้มลงไป โอเค โอเคยัง
โอเคแล้ว
ต่อไปสีอะไรอ่ะ
เอาสีฟ้า
สีฟ้าอีกแล้วสลับกันเลยเหรอ
ใช่
ว้าวเสร็จแล้วเช็ดดีๆ
ใช่ด้วย
เช็ดเสร็จแล้วมานี่มาให้ปะ
หนูอยากทำมันอื่นนะ
หมดแล้วไง
อยากทำมันอื่น
ไหนดูผลงาน ก่อนดูผลงาน ชวิง ม้าโพนี่ สีอะไรก็ไม่รู้ <laughs>
หนูแค่เอามันเป็นเรนโบว์
ม้าเรนโบว์เหรอ
ใช่
มา เสร็จแล้ว พอบ๊ายบายก่อน แค่นี้ก่อน
บายบาย
ไหนบ๊ายบายยังไง มองกล้องด้วยสิลูก
บาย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 
มองกล้องก่อนสิ
บาย
มองอาป๊าก่อน
บายบาย
บ๊ายบายมืออาป๊าเลอะมากเลย
บายบาย
<laughs>
<laughs>